จดหมายจากสุสาน ปริศนาหลุมศพที่ส่งข้อความกลับมา ฤดูใบไม้ร่วงปี 1897 ในเมืองเล็กๆ ชื่อเคนต์ของอังกฤษ ชายชรานามว่าอัลเบิร์ต คลาร์กเดินเข้าสู่สุสานอย่างที่เขาทำทุกวัน เขาเพียงต้องการมานั่งเงียบๆข้างหลุมศพของภรรยาที่จากไปเมื่อ 10 ปีก่อน แต่ในวันนั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไป เขาสังเกตเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง ติดอยู่ใต้ก้อนหินเล็กๆ หน้าแผ่นจารึก มันไม่เคยมีมาก่อน และไม่มีใครอื่นรู้ว่าเขาจะมาที่นี่ เขาหยิบกระดาษขึ้นมา บนนั้นมีเพียงประโยคเดียว เป็นลายมือที่คุ้นเคย ลายมือของเธอ อย่าลืมวันเกิดฉันนะ คุณสัญญาไว้แล้ว วันนั้นคือวันเกิดของภรรยา อัลเบิร์ตไม่เคยบอกใครเลยว่าเธอเกิดวันไหน แม้แต่ลูกๆของเขาเองก็ไม่รู้ ไม่มีใครในครอบครัวมาที่นี่ก่อนเขา และกระดาษแผ่นนั้นก็เก่าเกินกว่าจะเป็นของใครในยุคนี้ เขาเดินกลับบ้าน สั่นไหว ไม่แน่ใจว่าควรเชื่ออะไร แต่ก็เลือกเก็บกระดาษไว้ในลิ้นชักหัวเตียง แล้วพยายามลืมเรื่องนั้นไป1 ปีผ่านไป เช้าวันเดียวกัน วันที่เขามาเยี่ยมภรรยาอีกครั้ง เขาเจอกระดาษอีกแผ่น ข้อความเขียนว่า ฉันยังรอช่อดอกไม้อยู่นะ อัลเบิร์ตเริ่มกลัว เขาพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ ไม่มีใครเห็นใครเข้าออกสุสานช่วงกลางคืน และกล้องที่ติดไว้บันทึกเพียงภาพสุสานที่เงียบสนิท ไม่มีร่องรอยการบุกรุก ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเขียน หรือว่ามันไม่ใช่คน หลายปีต่อมา ลูกหลานของอัลเบิร์ตกลับมาเยี่ยมหลุมศพของเขา บนป้ายจารึก มีกล่องไม้เล็กอยู่วางเงียบๆ ภายในมีจดหมายแผ่นหนึ่ง ข้อความเพียงประโยคเดียว ขอบคุณที่มาเยี่ยมฉัน ถึงแม้จะช้าไปหน่อย